ดีร้านเสื้อน่ะนะออ่านะไม่ตะไบดีและวซื้ออันอันวันนี้พวกหลานมาลินใบคำฮะวันนี้ค่ะมาลินเก็บใบคำพร้อมละบอพร<อ>้อมอาซสัตว์ตัวแรกที่อาจารย์จะถวยกระเชื้อโตอีหยางมีนวดยูนาสามเส้นอันละทิมอยางเลยมันมักไรจับหนู ตตััวววววแแแมมมภาษาเวียดเป็นียงกอนแมวภาษาอังกฤษเป็นียงแค่แค่ถูกต้องตัวที่สองตัวอีหยังกินซิ้นเป็นอาหารมีขนอยู่อ้อมคอตัวสิงมันอยู่ไหนอยู่ป่าตัวสิงตัวสิงภาษาอังกฤษเมหยังโมบอบาแล้วภาษาเวียดเมหยัง ถูกต้องตัวต่อไปเป็นซัต์ที่บบมีขาเลื้อไปเลือมาตัวงูตัวงูภาษาอังกฤษแม่นสเน็ภาษาเวียดแมนก้นฟังต่อไปตัวอีหยังเมื่อกี้ได้ยินเสียงบ่าตัวอีหยังห้องมันจะห้องตอนเศร้าๆเพื่อบอกว่าเศร้าแล้วต้ไไป ภาษาอังกฤษแม่ชิคกี้พายภาษาเวียดแม่กอนบ้าตัวต่อไปตัวอีหยังเี๋อ่ามีหูใหญ่ๆมีขาใหญ่ๆกินอ้อยแล้วก็กินกล้วยเป็นอาหารตัวตาภาษาอังกฤษแม่อีเลเฟนภาษาเวียดแม่กอนบอยถูกต้องตัวต่อไป อยู่เธออ่าอยู่อาศัยอยู่ถึงต้นไม้มีปีกสามารถบินไปบินมาได้ต้นสนสนกภาษาอังกฤษแมนสเปิร์สภาษาเวียดแมนตอนชิมอ่าเหลืออีกสองตัวสุดท้ายตัวต่อไปสัตว์ที่อยู่ในน้ำสามารถลอยไปลอยมาได้ตปลาตปลาภาษาอังกฤษแมนฟีปีภาษาเวียดแมนก้อนปลา ต้องตัวสุดท้ายเอาตัวเอายากในแนวหนึ่งเนาะตัวสุดท้ายแม่ตัวที่อยู่ตามบ้านมีสีขามีหางมีหูเป็นมูกับแมวแต่บางเธอกตีกันตหมาต่หมา ภาษาอังกฤษแม่นดอ <No. S 1> ภาษาเวียดแมนก <No. S 1> อนจอโอเคถึงหมดเลยสมเสยแน่ yeah.